ไหนหนี้ฉันอะ
ทั้งเนื้อทั้งตัวผมก็มีแค่นี้แหละครับ เจ๊เอาไปก่อนได้ไหม
เฮ้ยตอนยืมเป็นหมื่นแต่มาจ่ายแค่300เนี่ยนะ
เงินทั้งตัวผมนะครับเจ๊ ผมมีให้แค่นี้แหละ
จะบ้าเหรอขายของทุกวันจะไม่มีเงินได้ยังไง
โห เจ๊ก็ดูดิ ร้านเงียบขนาดเนี้ย ผมจะเอาตังค์ที่ไหนมาให้เจ๊อะ ผมไม่เบี้ยวเจ๊หรอกครับ มีเมื่อไหร่ผมจะทยอยใช้คืนนะ
ร้านล้างขนาดเนี้ยชาตินี้จะมีคืนครบไหม ลูกหนี้อย่างแกเจ๊เจอมาเยอะสงสัยต้องยึดร้านซะละ
ใจเย็นดิเจ๊ อย่าเพิ่งยึดร้านผมเลยนะ ผมกลัวแล้วครับ พี่อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ เจ๊ ให้เวลาผมหน่อยนะ พี่อย่าทำอะไรผมเลยนะครับ เจ๊อย่ายึดร้านผมเลยนะครับ ให้เวลาผมหน่อยเถอะ ผมกลัวแล้ว เจ๊ครับ ที่บอกว่าจะยึดร้านผมนี่
ไหนแกไปลองทำส้มตำไหมฉันชิมสิ อ้าวไปสิ
ครับครับ
มันบดได้เลยมันบดแซ่บแบบนี้ไงลูกค้าถึงหายหมด แบบเนี้ยต้องเจอเจ๊หน่อง แกดูไว้ต้องทำยังไงแล้วใส่อะไรบ้าง
ครับ ป๊าดพิเศษแท้ทำไมมันอร่อยอย่างเงี้ยเจ๊
บอกเลยเคล็ดลับนางฟ้ามันอยู่ที่ฝีมือไม่ใช่แค่ผงฟุ้งฟิ้งอย่า แล้วเมื่อกี้จำสูตรเจแล้วใช่ไหม
จำได้แล้วครับ
แล้วดูสภาพหน้าร้านแบบนี้มันใช้ได้ที่ไหน
มันยังไงเหรอครับเจ๊
โอ้ย ต้องให้เจ๊ลงมือทุกเรื่องเลยใช่ไหม นายไปซื้อของมาสิ
ครับเจ๊
เข้าใจหรือยังว่าจัดร้านแบบนี้มันดียังไง
ครับ แบบนี้ร้านน่าเข้าขึ้นเยอะเลย รับอะไรดีครับ
เอาส้มตำปูปลาร้าจานหนึ่งค่ะ
แล้วก็เพิ่มยำหมูยอด้วยนะคะ
จ้า เข้าไปนั่งรอในร้านก่อนนะ เดี๋ยวเจ๊จัดให้ นี่การตำส้มตำนะ เราต้องใส่ใจรู้ไหม แล้วก็อย่าเปรี้ยวมากนะ เดี๋ยวมันจะโดด อย่างนั้นแหละดี
น่ากินจัง
ฉันว่าร้านเนี้ยอร่อยนะ เสียดายอะร้อนไปหน่อย
นั่นดิ จะละลายอยู่แล้วเนี่ย
พัดลมตัวเก่ามันพังอะครับ ผมยังไม่มีเวลาไปซื้อใหม่เลย
เฮ้ยดีมากเลยอะคราวหลังเราต้องมาซ้ำร้านนี้กันอีกนะ
ต่อไปนี้ก็ขอให้ร้านเจ๊ขายดีนะครับ กิจการรุ่งเรือง
จะมาบอกฉันทำไม ฉันสิต้องบอกแก
อ้าว ก็เจ๊บอกจะยึดร้านผม
ก็ใช่ แต่ฉันยึดร้านแกเอามาปรับปรุง เสร็จแล้วแกก็เอาไปขายต่อไง นี่ คิดว่าฉันว่างมาขายส้มตำเหรอ ฉันก็ต้องมีธุรกิจต้องทำนะยะ
แสดงว่าผมขายต่อได้ใช่ไหมครับ
อืม
ขอบคุณมากนะครับเจ๊ แต่ว่าค่าปรับปรุงร้านน่าจะเยอะน่าดูเลย
คืนหนี้เก่าให้หมดก่อนเธอ ของพวกนี้ฉันออกทุนให้เอง
จริงเหรอครับเจ๊
จริง หรือแกจะไม่เอา อยากจ่ายเพิ่มก็ได้นะ
เอาครับเอา แต่ทำไมเจ๊ใจดีกับผมขนาดนี้อะ
ก็ถ้าร้านแกขายดีแกก็จะได้เอาเงินมาคืนฉันไง
ครับเจ๊ เดี๋ยวผมจะรีบเก็บเงินมาคืนเจ๊เร็วที่สุดเลยครับ ขอบคุณมากนะครับเจ๊
สวัสดีจ้ะเจ๊
อืม จ่ายหนี้มาได้แล้ว
หนูมีแค่นี้อะเจ๊
วันนี้ฉันมีแค่นี้อะจ้ะ แล้วเดี๋ยวที่เหลือฉันทยอยจ่ายให้นะ
พูดแบบนี้กันมากี่ครั้งแล้ว วันนี้ใครไม่มีจ่ายฉันจะยึดร้านให้หมด
อย่ายึดร้านพวกเราเลยนะคะเจ๊
นี่มันน้ำจิ้มสำเร็จรูปนี่
ค่ะ
น้ำจิ้มอ่ะมันคือหัวใจสำคัญเลยนะ ลูกชิ้นร้านไหนอร่อยอ่ะเขาวัดกันที่น้ำจิ้ม
หนูลองทำเองแล้วมันไม่อร่อยนี่คะ เหมือนได้น้ำเชื่อมมากกว่า
แบบเนี้ยต้องเจอน้ำจิ้มมะขามรสเด็ดของฉัน
อื้อหือ อร่อยมากเลยค่ะ
เห็นไหมล่ะ จดสูตรฉันไว้นะ รับรองลูกค้าอร่อยติดใจแน่ๆ
ขอบคุณมากๆเลยนะคะเจ๊
นี่ค่ะ
อือหือ หวานล้วนๆ ไม่ได้กลิ่นโกโก้เลย
ตอนนี้ของมันแพงอะค่ะ หนูก็เลยต้องลดต้นทุน กลัวไม่มีเงินมาคืนเจ๊
รสชาติแบบนี้ลูกค้าที่ไหนจะกิน ขายทั้งชาติก็เจ๊ง เดี๋ยวเจ๊จะโชว์ให้ดูว่าน้ำชงของแท้เนี่ยมันเป็นยังไง ลองชิมดู
โอ้โห เข้มข้นมากเลยค่ะเจ๊ อย่างเด็ดเลยอะ
จำไว้ อย่าหวงของจนเสียลูกค้า ถ้ามาตรฐานเราดีของอร่อย ลูกค้าจะมาเอง
ได้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะเจ๊
เออ เกือบลืม ถ้าขายดีมีเงินแล้วอ่ะ อย่าลืมมาใช้หนี้ฉันด้วยล่ะ
ค่ะ แต่ว่าทำไมเจ๊ถึงมีฝีมือด้านนี้ล่ะคะ
ของแค่นี้ไม่มีอะไรที่เจ๊หน่องทำไม่ได้
แกไม่ใช่ลูกหนี้รายแรกของเจ๊ซะหน่อย เจ๊ยังทำอะไรได้มากกว่านี้เยอะเลยนะ
เจ๊หน่องใจดีแบบเนี้ยต้องเห็นใจฉันบ้างแน่ๆ จริงๆหนูก็ไม่มีร้านเหมือนคนอื่นเขา ถ้าเจ๊จะกรุณา ช่วยยกหนี้ให้หนูได้ไหมคะ
ฉันจะช่วยเฉพาะคนที่มีความพยายามเท่านั้นไอ้คนที่มาขอความช่วยเหลือฟรีๆฉันไม่สนับสนุน น้อยไอ้พวกที่อยากสบายทางลัดต้องโดนสั่งสอน นายเอามันไปทำงานใช้หนี้
ครับเจ๊
โอ๊ย อย่านะคะเจ๊ขอร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ๊อย่าทำแบบนี้กับหนูเลยนะคะโอ๊ยเจ๊ค่ะโอ๊ย
ไปทำงานพิเศษได้ละ
โอ๊ย
ไป
นี่ค่ะ
พี่คะ เดี๋ยวเอาแบบนี้กลับบ้านอีก2ชุดค่ะ
ได้ค่ะ
มาเดือมาสับมะละกอเพิ่มหน่อย
พ่อค้าจ๊ะ เอาลาบหมูชุดหนึ่งจ้ะ
ได้ครับ มาเดือรับออเดอร์ลูกค้าหน่อย
เอาอะไรบ้างคะ
พี่คะ หนูเอาส้มตำเผ็ดเพิ่มอีก1คอหมูย่าง1ต้มแซ่บ1กลับบ้านนะจ๊ะ
ได้ค่ะ พี่เอาอะไรนะคะ
พี่คะงั้นฉันขอเพิ่มเสือร้องไห้กลับบ้านอีก1ค่ะ
โอเคจ้ะ
มาเดือมะละกออ่ะ
โอเคจ้ะ จะขายดีอะไรขนาดนี้วะ พี่นิวถ้าทำออเดอร์โต๊ะ2เสร็จอะเอาตำปูปลาร้าเผ็ดกลาง3ถุงต่อเลยนะจ๊ะ
มาเดือขอมะละกอหน่อย
จ้ารอแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวนี้ดูคล่องขึ้นเนอะ
ครับเจ๊ เดี๋ยวนี้ทำงานเองได้ไม่ต้องตามมาคุมแล้วครับ
ฉันก็ไม่ได้อยากจะใจร้ายหรอกนะ แต่คนแบบเนี้ยถ้าไม่ตบไม่ตีก็ไม่ดีขึ้นหรอก
นี่คืองวดสุดท้ายครับเจ๊
หมดหนี้กันแล้วนะยินดีด้วยจ้ะนิว
ขอบคุณมากเลยนะครับเจ๊ร้านผมขายดีขึ้นได้เพราะเจ๊เลย ส่วนอันนี้คือค่าจ้างของมะเดื่อครับ
แล้วของหนู หมดหนี้หรือยังคะ อะไรเหรอคะ
นี่เธอหมดไปตั้งนานแล้ว ที่เหลือเนี่ยคือส่วนต่างที่เกินมา
อ้าว แล้วทำไมเจ๊ไม่บอกหนูล่ะคะ
เห็นเดินมาทำงานเองทุกวัน นึกว่าติดใจอยากมาทำต่อ
จริงๆค่าจ้างมาเดือเจ๊เขาช่วยสมทบทุนให้ด้วยนะ จริงๆแล้วอ่ะร้านพี่เพิ่งตั้งตัวได้ไม่มีปัญญาจ่ายเงินให้ลูกน้องหรอกเจ๊เขาก็เลยเสนอให้มาเดือมาทำงานกับพี่ ค่าจ้างอ่ะพี่ออกให้ครึ่งนึงแล้วเจ๊เขาก็ออกให้อีกครึ่งนึงลองเปิดดูสิ
นี่เงินหนูจริงเหรอคะ
ใช่จ้า มันคงมากพอที่เธอจะเอาไปลงทุนเปิดร้าน ไม่ต้องเป็นลูกจ้างใครแล้วนะ
หนูต้องขอบคุณเจ๊หน่อง พี่นิว แล้วก็พี่นายมากๆเลยนะคะ ไม่งั้นน่ะ หนูคงเก็บเงินไม่ได้เท่านี้แน่
ถ้าใครมีความพยายาม เจ๊ก็พร้อมที่จะช่วยหมดนั่นแหละ
กุ้มใจอะไรของแกเนี่ย เห็นถอนหายใจจนพวกฉันเครียดไปด้วยแล้ว
ผมติดหนี้เจ๊หน่องครับ แล้วดูเจ๊แกเป็นสายโหดมาก ถ้าผมไม่มีเงินคืนหนี้เขานะ ผมแย่แน่ๆ
ๆ เพิ่งย้ายมาอยู่ใหม่ละสิ ไม่รู้อะไรซะแล้ว คนแถวเนี้ยเขาอยากเป็นหนี้เจ๊หน่องกันทั้งนั้นนั่นแหละ
คราวนี้ใครไม่มีเงินจ่ายหนี้ฉันอีกฮะ
โหเจ๊เดี๋ยวหนูไปชงน้ำเย็นๆให้นะ เจ๊จะได้ใจเย็น
เจ๊ก็ดุจังเลยนะเขากลัวหมดแล้วน่ะ
ไม่ต้องหรอก แล้วช่วงนี้พวกเธอเป็นยังไง ขายดีขึ้นไหม
ขายดีสิคะ ยิ่งเป็นช่วงตอนกลางวันนะ ไม่ได้หยุดมือเลย
ดีละ ถ้าพวกเธอขายดี ฉันจะได้เงินฉันคืนไว
แหม ที่เจ๊ลงทุนให้พวกเราเนี่ยมากกว่าหนี้แล้วมั้งคะ
ที่ฉันหมดหนี้และมีวันนี้ได้เนี่ยก็เพราะเจ๊เลยนะคะ
ๆ ว่ายังไงไอ้หนุ่ม พร้อมจะทำงานใช้หนี้ฉันหรือยัง